ถ้าคุณไม่คิดที่จะลงมือทำ อะไรก็เป็นไปไม่ได้ ฝันเห็นแพะ ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นแพะ ให้ระมัดระวังเรื่องของคนไม่สนิทสนม มาตีสนิท จะสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ช่วงนี้จำเป็นต้องเดินทางไกล เป็นครั้งคราว แต่การเดินทางนั้นจะราบรื่น และปลอดภัย โชคลาภนั้นจะมาจากคนผิวสองสี หากผู้ใดฝันเห็นลูกแพะน่ารัก ทำนายฝันได้ว่าจะพบกับปัญหา ทั้งปัญหาที่ตนเองสร้างขึ้นมา และบุคคลอื่นสร้างปัญหาให้ ขอให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลภายในครอบครัว ส่วนทางด้านการงานนั้น จะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน หากผู้ใดฝันว่าได้กินเนื้อแพะ ทำนายได้ว่า มีโอกาสเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานที่ทำอยู่ แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี คืออาจจะมีโชคลาภเข้ามาจากหน้าที่การงานใหม่ หากผู้ใดฝันเห็นแพะ สีขาวจำนวนมาก ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ฝันกำลังคิดจะลงทุนสิ่งใดก็ตาม ให้รีบลงมือทันที เพราะความโชคดีและผลตอบแทนที่คุณจะได้รับรอคุณอยู่ หากผู้ฝันกำลังศึกษาเล่าเรียน ความฝันนี้ จะเป็นฝันที่ดีมาก จะส่งผลดีในอนาคตของผู้ฝัน มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องทางการศึกษาเล่าเรียน หากผู้ใดฝันว่าได้จับลูบคลำแพะสีดำ ทำนายฝันได้ว่า สิ่งที่ผู้ฝันอยากได้อยากมีมานาน จะได้ในเร็ววัน ความสำเร็จในสิ่งที่ทำจะใช้เวลาไม่นาน ผู้ที่มีคดีความอยู่นั้น จะมีโอกาสได้พบกับบุคคล ยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้ บุคคลทางไกล จะนำโชคลาภข่าวดีมาสู่ตัวผู้ฝัน หากผู้ใดฝันว่าแพะวิ่งชน ทำนายฝันได้ว่า จะเกิดอุบัติเหตุทางการเดินทาง หรือโรคภัยเกิดขึ้นกับญาติสนิทมิตรสหายของคุณ การลงทุนร่วมกับบุคคลที่ไม่ใช่ญาติ จะเกิดปัญหาจนถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยทีเดียว วิธีแก้เคล็ด ให้ทำบุญด้วยการให้ทานอะไรก็ได้ เช่น ถวายสังฆทาน หรือซื้อเครื่องนุ่งห่มให้กับบิดามารดา สิ่งร้ายๆ จะกลับกลายมาเป็นดี ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นแพะ เท่ากับ 8 หรือ 4 เห็นลูกแพะ เท่ากับ 1 8 หรือ 4 ฝันว่าได้กินเนื้อแพะ เท่ากับ 9 8 หรือ 4 ฝันว่าได้จับลูบคลำแพะ เท่ากับ 7 5 8 หรือ 4 ฝันเห็นแพะชนกัน เท่ากับ 2 8 หรือ 4 อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของความฝันนั้น จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวเลขของคุณมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ